เอาแล้วครับโดนอีกแล้วครับ อึดอึดอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ อึดอึด เอ้ยโอ้ฟู่แล้วนะ เอ้ย เอาเอา เอ้ยเอ้ยไพโอเนียครับไพโอเนียแอตติจูดครับ อ้าวอยู่ไม่อยู่
โอ้น้ำเลย
หนักแห้งครับเนาะ
น้ำแห้ง
หวานนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้น้ำเนี่ย
เอาแล้วครับ โอ้ไปไกลเลยว่ะ ว้ามา ปลาลอยเขาแล้วครับโอ้ อยู่แท้แน่นอนตัวนี้
โอ้น้ำเนี่ย
ปลา น้ำพัดแห้งครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเอาอยู่ไม่อยู่
โอ้ยน้ำเนี่ยแห้งครับเนี่ย
อืม โอ้ ใกล้ถึงฟันปลาแล้วครับใกล้ถึงฟันแล้ว พูดนะฮอดลาดพูดนะ ปลาฟู่ปลาฟู่แล้วนะ ปลานั่นมันฟู่แล้ว ระวังตกหลุมข้างหลังนะครับหลุมที่ข้างหลังนี่นะ ครับ โอ้ปลาอยู่ไกลคนนะ เอา ปลาอยู่ไกล ครับ ไปแล้วครับขึ้นเขาไปแล้วครับ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง อีกนิดอีกนิด ขอยาวอยู่ครับขอยาวอยู่ ไปไป วันใดโอเคครับโอเค
เข้าหรอวะ บดเป็ดออก
เบิ่งใส่ปลาครับ โอ้สองคนหามสิบบวก โอ้
ระวังเบ็ดระวังเบ็ดเบ็ด